สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Book for Life คลิปนี้นะครับ ผมขอนำหนึ่งในผู้หญิงซึ่งผมชื่นชมมากๆเลยนะครับ เธอเป็นผู้หญิงที่สวยมาก แล้วก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจและน่าทึ่งมากๆ ชื่อของเธอก็คือเอมี่ เพอร์ดี้แต่ว่าก่อนที่จะไปฟังคลิปนี้นะครับ ผมอยากจะขอเชิญให้ทุกท่านได้หยุดคลิปนี้ไว้สักครู่หนึ่งก่อน แล้วก็ลงไปดูเนื้อหาคำอธิบายคลิปนะครับ ตรงนั้นเนี่ยผมจะให้ลิงก์ซึ่งจะเชื่อมไปยังคลิปคลิปหนึ่งซึ่งผมว่ามันจะช่วยทำให้คุณเห็นภาพได้มากขึ้น คลิปนั้นนะครับชื่อว่า My Opening Ceremony with Amy Purdy นะครับ เป็นคลิปจากโอลิมปิก แล้วหลังจากดูคลิปนั้นจบแล้วก็กลับมาฟังเรื่องราวของเธอนะครับ เอาละครับ หยุดคลิปไว้สักครู่หนึ่งนะครับ เอาละครับสำหรับท่านที่กลับมาแล้วหรือว่าท่านที่ไม่มีเวลาไปดูคลิปนะครับ เราจะไปว่าเนื้อหาของคลิปนี้กันเลย โดยคลิปนี้นะครับมาจาก TED Talk ต้นฉบับของคลิปชื่อว่า Amy Purdy Living Beyond Limits หรือแปลว่า Amy Purdy การใช้ชีวิตที่ข้ามขีดจำกัด ถ้าพร้อมแล้วเราไปฟังเรื่องราวของเธอกันได้เลยครับ หากชีวิตของคุณเปรียบดั่งเป็นหนังสือเล่มหนึ่ง และตัวคุณเป็นผู้แต่งมัน คุณอยากให้เรื่องราวของคุณออกมาเป็นเช่นไร นั่นเป็นคำถามที่เปลี่ยนชีวิตฉันไปตลอดกาล ฉันเติบโตที่ลาสเวกัส เมืองแห่งทะเลทราย ทั้งหมดที่ฉันต้องการก็คืออิสรภาพ ฉันมักใฝ่ฝันถึงการได้ออกไปเผชิญโลกกว้าง ได้อาศัยอยู่ในที่ที่ที่มีหิมะตก ฉันมักจินตนาการถึงเรื่องราวเหล่านั้นที่สามารถนำไปเล่าให้ใครต่อใครฟังได้ เมื่อตอนที่ฉันอายุ 19 ปี เป็นวันที่ฉันเรียนจบมัธยมปลาย จนได้ย้ายออกไปอยู่ในที่ที่มีหิมะตกจนได้ และได้ทำงานเป็นนักนวดบำบัด ด้วยอาชีพนี้ ฉันต้องการแค่มือทั้งสองข้าง กับเตียงสำหรับนวด เท่านี้ฉันก็สามารถไปอยู่ที่ไหนก็ได้ เป็นครั้งแรกในชีวิตที่ฉันรู้สึกถึงความเป็นอิสระ พึ่งพาตัวเองได้ และสามารถควบคุมชีวิตตัวเองได้ดั่งใจ จนกระทั่งชีวิตของฉันได้มาถึงจุดที่หักเห มีอยู่วันหนึ่งเมื่อฉันลาป่วยกลับบ้าน นึกว่าตัวเองเป็นแค่ไข้หวัด ไม่ถึง 24 ชั่วโมงหลังจากนั้น ฉันต้องนอนโรงพยาบาลและใส่เครื่องช่วยหายใจ โอกาสรอดชีวิตมีไม่ถึง 2% แต่ไม่กี่วันหลังจากนั้น ขณะที่ฉันยังคงนอนโคม่าอยู่ แพทย์ได้วินิจฉัยว่า ฉันได้ป่วยเป็นโรคเยื่อหุ้มสมองอักเสบจากเชื้อแบคทีเรีย โรคติดเชื้อทางกระแสเลือดที่มีวัคซีนป้องกัน กว่า 2 เดือนที่ได้นอนโรงพยาบาล ฉันสูญเสียม้าม ไตทั้งสองข้าง การได้ยินของหูซ้าย และฉันได้สูญเสียขาทั้งสองข้างตั้งแต่ใต้เข่าลงไป ตอนที่พ่อแม่เข็นฉันออกจากโรงพยาบาล ฉันรู้สึกเหมือนแก้วที่แตกสลาย แล้วถูกประติดประต่อขึ้นมาใหม่ ฉันคิดว่าตอนที่เลวร้ายที่สุดได้ผ่านพ้นไปแล้ว จนกระทั่งหลายสัปดาห์ต่อมา ตอนที่ได้เห็นขาเทียมของฉันเป็นครั้งแรก ส่วนที่เป็นน่องทำจากเหล็กท่อนโต มีท่อเชื่อมต่อกันเป็นข้อเท้า ส่วนเท้าทำจากยางสีเหลือง มีเส้นนูนยาวจากนิ้วเท้าถึงข้อเท้า ให้ดูคล้ายเส้นเลือด ที่จริงฉันไม่รู้หรอกว่าขาเทียมควรจะมีหน้าตาแบบไหน แต่นี่ไม่ใช่ขาเทียมที่ฉันอยากได้เลย แม่ฉันที่อยู่ข้างๆในตอนนั้น เราทั้งคู่น้ำตาไหลอาบแก้ม ฉันใส่ขาเทียมเทอะทะคู่นั้นแล้วลุกขึ้นยืน มันช่างเจ็บปวดและอึดอัดเหลือเกิน นั่นคือสิ่งที่ฉันคิดในตอนนั้น ฉันถามตัวเองว่าจะออกท่องโลกด้วยขาคู่นี้ได้อย่างไร ฉันจะสามารถมีชีวิตที่เต็มไปด้วยเรื่องราวการผจญภัย เหมือนที่อยากทำมาตลอดชีวิตได้อย่างไร และฉันจะสามารถเล่นสโนว์บอร์ดได้อีกครั้งหรือไม่ วันนั้นฉันกลับบ้าน คลานขึ้นเตียงนอน และนั่นก็เป็นการใช้ชีวิตของฉันหลังจากนั้นไปตลอดเวลาหลายเดือน ฉันหลับเป็นตาย หนีจากโลกความเป็นจริง มีขาเทียมวางพิงอยู่ข้างๆ ตัวฉันแตกสลายทั้งร่างกายและจิตใจ แต่ฉันรู้เพื่อที่จะก้าวต่อไป ฉันต้องปล่อยวางเอมี่คนเก่า และเรียนรู้ที่จะโอบรับเอมี่คนใหม่ และนั่นชีวิตจึงจะเริ่มเห็นแสงสว่างอีกครั้ง ฉันไม่จำเป็นต้องสูง 5 ฟุต 5 นิ้วอีกต่อไป ฉันสามารถสูงเท่าไหร่ก็ได้ตามที่ต้องการ หรือจะเตี้ยแค่ไหนก็ได้ ขึ้นอยู่กับว่าคู่เดทของฉันเป็นใคร และถ้าฉันจะกลับไปเล่นสโนว์บอร์ดอีกครั้ง ฉันก็ไม่ต้องรู้สึกหนาวที่เท้าอีกแล้ว แต่ที่เจ๋งสุดก็คือ ฉันสามารถทำให้เท้าของฉันสามารถใส่กับรองเท้าคู่ไหนก็ได้ ที่กำลังลดราคาอยู่ในร้าน และฉันก็ทำแบบนั้นจริงๆซะด้วย ดูไปมันก็มีข้อดีตั้งหลายอย่าง ในช่วงเวลานี้เองที่ฉันได้ตั้งคำถามกับตัวเอง ด้วยคำถามที่เปลี่ยนชีวิตนั้น หากชีวิตของฉันเปรียบดังหนังสือเล่มหนึ่ง และฉันเป็นผู้แต่งมันขึ้นมา ฉันอยากจะให้เรื่องราวออกมาเป็นเช่นไร จากวันนั้นฉันจึงเริ่มที่จะมีความฝันอีกครั้ง ความฝันที่เหมือนตอนที่ยังเป็นเด็ก ฉันจินตนาการเห็นภาพตัวเองกำลังเดินด้วยท่วงท่าที่สง่างาม ช่วยเหลือผู้คนที่พบเจอระหว่างการเดินทาง และได้เล่นสโนว์บอร์ดอีกครั้ง ไม่ใช่แค่ภาพฉันที่กำลังถลายลงมาจากยอดเขาเท่านั้น แต่ฉันสามารถรู้สึกถึงมันได้จริงๆ ถึงสายลมที่กำลังปะทะใบหน้า เสียงหัวใจที่กำลังเต้นระรัว ราวกับมันกำลังเกิดขึ้นในตอนนั้น และนั่นก็เป็นการเริ่มต้นชีวิตบทใหม่ของตัวฉัน 4 เดือนต่อมา ฉันได้กลับมาเล่นสโนว์บอร์ดอีกครั้ง แม้ว่าผลลัพธ์อาจจะไม่ดีเท่าที่เคยหวังเอาไว้ เพราะเข่าและข้อเท้าของฉันไม่สามารถที่จะงอได้ ครั้งหนึ่ง ฉันเคยทำให้นักสกีคนอื่นบนสกีลิฟต์ได้รับบาดเจ็บ ตอนที่ฉันหกล้มและขาของฉันกระเด็นหลุดไปพร้อมกับกระดานสโนว์บอร์ด มันพุ่งลงมาจากยอดเขา โดยที่ตัวฉันยังอยู่ที่ยอดเขา ฉันช็อกกับเหตุการณ์นั้นมาก ช็อกพอๆกับนักสกีคนอื่น และฉันรู้สึกเสียกำลังใจ แต่ตอนนั้นฉันก็ได้รู้ หากมีขาเทียมที่เหมาะสมกับฉัน ฉันจะสามารถเล่นมันได้อีกครั้ง เหตุการณ์นี้ทำให้ได้เรียนรู้ว่า ข้อจำกัดและอุปสรรคของฉันสามารถทำให้เกิดสองสิ่งให้แก่เราได้ 1. มันจะทำให้เรายกธงขาว และ 2. มันจะบังคับให้เราต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ ฉันล้มเหลวกับการค้นคว้าตลอด1 ปีต่อมา เพื่อหาขาเทียมที่สามารถนำมาใช้ได้ ไม่เจอข้อมูลหรืออะไรที่สามารถนำมาใช้ได้เลย ดังนั้นฉันจึงตัดสินใจทำมันขึ้นมาเอง ฉันและช่างทำขาเทียมลองใช้วัสดุต่างๆ จนเราสามารถทำขาเทียมที่ใช้เล่นสโนว์บอร์ดได้ อย่างที่พวกคุณเห็น น็อตขึ้นสนิม ยางไม้และเทปกาวสีชมพู นอกจากนั้นก็ยังสามารถเปลี่ยนสีเล็บได้ด้วย ด้วยขาคู่ใหม่นี้และของขวัญวันเกิดครบรอบ 21 ปีที่ดีที่สุดในชีวิตของฉัน ไตหนึ่งข้างจากคุณพ่อที่ทำให้ฉันสามารถเดินตามความฝันได้อีกครั้ง ฉันเริ่มฝึกสโนว์บอร์ด เริ่มกลับไปทำงาน เริ่มกลับไปเรียนหนังสือ และในปีค.ศ. 2005 ฉันได้ร่วมก่อตั้งองค์กรไม่แสวงกำไรสำหรับเด็กและหนุ่มสาวที่พิการทางร่างกาย เพื่อให้พวกเขาสามารถเล่นกีฬาได้ และทำให้ฉันได้มีโอกาสไปประเทศแอฟริกาใต้ ที่ฉันได้ช่วยจัดหารองเท้าให้กับเด็กเป็นพันๆคู่ เพื่อที่พวกเขาจะได้ไปโรงเรียนได้ และในเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ตัวฉันเพิ่งได้เหรียญทองจากการชิงแชมป์โลกครั้งที่2 ซึ่งทำให้ฉันได้ตำแหน่ง นักสโนว์บอร์ดหญิงมือหนึ่งของโลก ประเภทผู้พิการ 11 ปีก่อนตอนที่ฉันได้สูญเสียขาไป ฉันไม่รู้ว่าจะคาดหวังกับอะไรได้ แต่หากคุณถามฉันในวันนี้ ว่าอยากกลับไปเปลี่ยนอะไรบางอย่างสำหรับเหตุการณ์ในวันนั้นบ้างหรือไม่ ฉันตอบเลยว่า ไม่เลย เพราะการไม่มีขาไม่ได้ทำให้ฉันเป็นคนพิการ สิ่งเดียวที่มันทำกับฉันก็คือ มันบังคับให้ฉันต้องใช้จินตนาการ และเชื่อในเรื่องความเป็นไปได้ต่างๆ และนั่นทำให้ฉันเชื่อว่า จินตนาการของเราสามารถใช้เป็นเครื่องมือในการก้าวข้ามข้อจำกัดต่างๆ เพราะในจินตนาการเราสามารถทำอะไรก็ได้ เราสามารถจะเป็นอะไรก็ได้ การเชื่อในความฝันเหล่านั้น และการเผชิญหน้ากับความหวาดกลัว มันจะช่วยให้เราสามารถก้าวข้ามขีดจำกัด ถึงแม้ว่ารูปแบบของงานจะเกี่ยวกับนวัตกรรมไร้ขีดจำกัด ฉันจำเป็นต้องบอกคุณว่าในชีวิตของฉันนั้น นวัตกรรมจะเป็นไปได้ก็เพราะการมีอยู่ของขีดจำกัดนั่นเอง ฉันได้เรียนรู้ว่าขีดจำกัดเป็นที่ที่บอกว่าจุดสิ้นสุดนั้นอยู่ตรงไหน แต่ก็เป็นที่ที่ซึ่งจินตนาการได้ก่อเกิดขึ้นมาเช่นเดียวกัน แนวคิดที่ฉันอยากจะท้าทายพวกคุณในวันนี้ คือแทนที่จะมองเห็นแต่ข้อจำกัดและอุปสรรคทั้งหลายว่าพวกมันคือสิ่งที่เลวร้าย เราสามารถมองมันว่าเป็นของขวัญที่สุดแสนวิเศษ ที่สามารถใช้จุดประกายสร้างจินตนาการของเราได้ และช่วยให้เราก้าวไปได้ไกลเกินกว่าที่เราจะเคยคิดฝันเอาไว้ มันไม่ใช่การทลายกำแพงขีดจำกัด แต่มันคือการผลักมันออกไป แล้วดูสิ่งมหัศจรรย์ที่มันอาจนำพาสู่ชีวิตเรา ขอบคุณค่ะ เอาละครับ หลังจากฟังคลิปจบนะครับ ผมขอแนะนำอีกคลิปหนึ่งนะครับ เป็นคลิปที่เอมี่ เพอร์ดี้ไปแข่งขัน การเต้นที่ชื่อว่า Dancing with the Star นะครับ คลิปนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ สามารถลงไปดูได้ที่ตรงช่องคำอธิบายคลิปนะครับ ก็ขอให้ได้รับแรงบันดาลใจและหวังว่าจะก้าวข้ามอุปสรรคทั้งหลายในชีวิตของคุณที่เกิดขึ้นในตอนนี้ หรือเคยเกิดขึ้นมาแล้ว หรืออาจจะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับ ขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับสำหรับท่านที่ยังไม่กด Subscribe รบกวนกดให้นิดนึงนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีครับ